ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มไม่กลัวตายเดินหน้าแฉแก๊งผู้กำกับโจ้ลุงอัดลั่นมีทีเด็ดรอเผยอีกไม่นาน จากกรณีผู้กำกับโจ้กับ 6 ตำรวจโหดคลุมถุงหัวประชาชนจนตายไปสู่การตายของนายจิรพงษ์ธนพัฒน์ หลังจากถูกจับคดียาเสพติดที่สภ.เมืองนครสวรรค์โดยญาติคาใจการตายว่าถูกพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือโจ้ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ใช้ถุงดำคลุมหัวจนตายเมื่อ 5 สิงหาคม 64 ก่อนจะมีคลิปวงจรปิด เผยพฤติกรรมออกมาเป็นวินาทีการถูกทำร้ายร่างกายก่อนเสียชีวิตแต่สุดท้าย ญาติไม่ติดใจ สาเหตุแล้วนั้น ล่าสุด 26 สิงหาคม 2564 มีการจับกุมตัว พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือโจ้ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ได้แล้ว Facebook ของสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ข้อความเมื่อวานนี้เวลา 17:57 น.ว่า ถ้าถามว่าผมกลัวไหม คนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียวครับ สิ่งที่ผมเชื่อมั่นมาตลอด ไม่ใช่เรื่องกระแสชี้นำไปทางไหนก็อยู่ทางนั้น แต่คือการอยู่ข้างความจริงและไม่มีใครสมควรรับโทษเกินความผิดที่ทำ ขอบคุณที่ติดตามและ support กันมาตลอด ดูกันไปเรื่อยๆครับ โลกเรา มีคนที่ไม่กล้าพูดความจริงเพราะกลัวตัวเองเดือดร้อนมากไปแล้ว ผมเชื่อเสมอว่าหนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน กรณีที่ก่อนหน้านี้ทนายเดชาได้ไลฟ์เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องที่มีทนายความคนหนึ่งโพสต์บอกว่า มีการตบทรัพย์ ซ้อนตบทรัพย์ ไม่นำคลิปที่ได้ไปเผยแพร่สู่สาธารณะแต่กลับเอาไปต่อรองเพื่อ เรื่องผลประโยชน์กับผู้กำกับโจ้นั่นทนายเดชาระบุว่าสร้างความเสียหายให้กับตนเป็นอย่างมาก ทนายเดชาได้มีการต่อสายตรงถึงอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เพื่อพูดคุยถึงประเด็นดังกล่าวโดยอัจฉริยะบอกว่าเร็วๆนี้จะเปิดเผยข้อมูลอีกด้านเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของทนายเดชาอย่างไรก็ตาม ไม่เชื่อว่าทนายเดชาจะไป เรียกรับผลประโยชน์จากผู้กำกับโจ้เนื่องจากตนมีหลักฐานสำคัญว่าข้อความในแชทมีการปลอมแปลงขึ้นมาและตำรวจชั้นผู้น้อยที่ทนายคนหนึ่งกล่าวอ้างว่าส่งคลิปให้แท้จริงแล้วเป็นนายตำรวจยศพันตำรวจเอก อดีตผู้กำกับในจังหวัดนครสวรรค์ พันตำรวจเอก วีรพัฒน์ ห้วยหงทอง อดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์เปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ตนไม่ทราบว่าในห้องดังกล่าวมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ตัวเล็กไว้ด้วย ซึ่งห้องดังกล่าวมีรองผู้กำกับเป็นคนดูแลโดยตรง ส่วนตนเห็นกล้องวงจรปิดรอบนอกเท่านั้น และ ไม่ทราบว่ามีการติดตั้งกล้องไว้เมื่อไหร่ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เผยหลักฐานจากมือถือลุงพล เหตุอัยการสั่งเพิ่มข้อหาฆ่าโดยเจตนาคาด ส่งฟ้องใน2สัปดาห์นี้ ที่มุกดาหารอัยการจังหวัดมุกดาหารเตรียม สรุปสำนวนคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ส่งฟ้องลุงพลต่อศาลจังหวัดมุกดาหารภายใน2สัปดาห์นี้ แจ้งเหตุคดีล่าช้ามากว่า เพราะหลักฐาน ไม่เพียงพอต้องทำคดีด้วยความรอบคอบเผยเจ้าหน้าที่ยึดมือถือลุงพล3เครื่องก่อนเพิ่มข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความคืบหน้าคดีดังของน้องชมพู่เสียชีวิตอย่างปริศนาบนเขาในอำเภอดงหลวงเมื่อกว่า1ปีที่ผ่านมาว่าล่าสุดอัยการจังหวัดมุกดาหารเตรียมสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารภายใน2สัปดาห์ หลังพิจารณาสำนวนคดีและ ให้พนักงานสอบสวนชุดคดีน้องชมพู่แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต่อนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีนี้เพิ่มเติม เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา จากการสอบถามชาวบ้านกกอกให้ข้อมูลว่า เมื่อไม่นานมานี้ มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารลงพื้นที่สอบถามชาวบ้าน เพื่อ ประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติมและการเข้าตรวจค้น บ้านนายชัยพล ผู้ต้องหาในคดีนี้ เมื่อวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม 2564 และได้ตรวจยึด โทรศัพท์มือถือจำนวน 3 เครื่องไปตรวจสอบซึ่งเชื่อว่าเป็นหลักฐานจนนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพิ่มเติมนายนรินทร์ กงแก่เท้าหรือพ่อแบมหนึ่งในพยานคดีน้องชมพู่บอกว่า ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ ที่มาจากอัยการจังหวัดมุกดาหารรวมแล้วประมาณ10คนได้ลงพื้นที่พร้อมกับสอบถามข้อมูล สาเหตุที่ตนได้พบเห็นนายชัยพลบริเวณสวนยางพร้อมกับให้พาเดินรอบๆบริเวณบ้านด้านอัยการจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าจะสรุปสำนวน คดีส่งฟ้องนายชัยพล วิภาภายใน2สัปดาห์ใน4ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น และข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ตามมาตรา 288 ซึ่งมีโทษสูงสุด จำเป็นต้อง ทำสำนวนอย่างรอบคอบ สำหรับคดีนี้ ยืดเยื้อมานานกว่า 1 ปี เนื่องจากไม่มีประจักษ์พยานที่ชัดเจน ทำให้ตำรวจต้องสืบสวนและรวบรวมหลักฐาน กระทั่งเมื่อ 1 มิถุนายนตำรวจได้ออกหมายจับนายชัยพล ความคืบหน้าล่าสุด แม่น้องชมพู่ไม่กังวล อัยการยังไม่ส่งฟ้อง ลุงพล มีคำสั่งให้แจ้งข้อหาเพิ่ม 27 สิงหาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดมุกดาหารว่า อัยการจังหวัดมุกดาหารยังไม่มีการส่งฟ้องคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ที่มีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเป็นผู้ต้องหา แม้ว่า เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม ครบกำหนดฝากขัง ผลัดที่ 7 และเป็นวันครบขังสุดท้าย 84 วัน เนื่องจากอัยการมีคำสั่ง ให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร มีสื่อมวลชนและยูทูบเบอร์มารอติดตามทำข่าว แต่ได้รับการยืนยันจากนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความของลุงพล ว่านายชัยพลวิภาไม่ได้เดินทางมารายงานตัวที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร แต่ได้เข้ารายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านกกตูม หมู่ 1 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หลังจากเมื่อ 26 สิงหาคม ทีมพนักงานสอบสวน คดีน้องชมพู่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เรียกตัวนายชัยพลวิภามารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งก็คงต้องดูคำสั่งของอัยการอีกครั้งว่าการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มต้องกลับเข้าสู่กระบวนการสอบสวนใหม่หรือไม่ ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่ของน้องชมพู่ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับกรณีที่ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมว่า ตอนนี้รู้สึกยินดีมากที่ทางคณะทำงานเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมจากข้อกล่าวหาที่ผ่านมา เพราะถือว่าข้อกล่าวหาใหม่ และเป็นข้อกล่าวหาที่มีโทษสูงสุด ซึ่งส่วนตัวคิดว่าข้อกล่าวหาที่เหมาะสมแล้ว ส่วนกรณีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารยังไม่มีการส่งฟ้องลุงพล ในคดีน้องชมพู่นั้น แม่น้องชมพู่บอกว่าไม่รู้สึกกังวลใจ เพราะคดียังต้องดำเนินต่อไป ซึ่งเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกท่าน